นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสังฆัง ที่สัมมาจารยสนทข้ามิริยังที่สัาจาข้ามิยางที่สังฆสร์น้ามิรูติยัเทสังารนำข้ามิตติยัทีสุขังรย์สำข้ามิหัวทยังทสุขั